ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีจำนวนผู้สูงอายุในประเทศไทยมากกว่า สิบสอง ล้านคน โดยผู้สูงอายุเกิดเหตุหกล้มปีละ สาม ล้านราย สาเหตุหลักมาจากการลื่นล้มครับ การลื่นล้มในห้องน้ำเป็นสาเหตุหลักในการเสียชีวิตอันดับต้นๆของผู้สูงอายุ โดยเฉลี่ยมีผู้สูงอายุที่เสียชีวิตจากการลื่นล้ม เฉลี่ยวันละ สี่ ราย กระดูกของผู้สูงอายุค่อนข้างบาง หักได้ง่าย โดยเฉพาะกระดูกสะโพก ทำให้การรักษาทำได้ยาก บางครั้งอาจถึงขั้นเสียชีวิตระหว่างทำการรักษา ผู้สูงอายุที่เสี่ยงต่อการหกล้มมากเป็นพิเศษได้แก่ ผู้ที่มีอายุมากกว่า หกสิบห้า ปี ผู้สูงอายุที่มีปัญหาเกี่ยวกับการเดินและการทรงตัว ผู้สูงอายุที่มีปัญหาบริเวณเท้า เช่น โรคเกาต์ ข้อกระดูกอักเสบ บาดแผลที่เท้า ทำให้ไม่สามารถเดินลงน้ำหนักที่เท้าสองข้างได้เท่ากัน ผู้สูงอายุที่มีปัญหาด้านสายตา รวมถึงการใช้ยาบางชนิด เช่นยานอนหลับ ยากันชัก และยาขับปัสสาวะ สามารถทำให้เกิดอาการหน้ามืด วูบ จนพลัดตกหกล้มได้ครับ เรื่องใกล้ตัวที่ไม่ควรมองข้ามคือรองเท้าที่ผู้สูงอายุสวมใส่ ควรเป็นรองเท้าหุ้มข้อ พอดีกับรูปเท้า พื้นรองเท้ามีดอกยางเพื่อป้องกันการลื่น การป้องกันการหกล้มของผู้สูงอายุที่ดีอีกอย่างหนึ่งก็คือ ไม่ควรปล่อยให้ผู้สูงอายุอยู่ในบ้านคนเดียวเป็นเวลานานๆ และหากผู้สูงอายุใช้เวลาในห้องน้ำนานกว่าปกติ ควรเรียกชื่อเพื่อตรวจสอบว่าผู้สูงอายุยังรู้สึกตัว และต้องการความช่วยเหลือใดๆหรือไม่ ภาวะกระดูกบางและกระดูกพรุนเป็นโรคเงียบที่ไม่มีอาการ แต่เป็นต้นเหตุหลักที่ทำให้กระดูกหักได้ง่ายขึ้น สาเหตุอาจเกิดจากอายุที่เพิ่มมากขึ้น การขาดวิตามินบางชนิด รวมถึงภาวะของต่อมไร้ท่อทำงานผิดปกติได้ United States Preventive Service Task Force หรือคณะทำงานด้านบริการป้องกันของสหรัฐอเมริกา แนะนำให้ผู้หญิงที่อายุมากกว่า หกสิบห้า ปี และผู้ชายที่อายุมากกว่า เจ็ดสิบ ปี ตรวจมวลกระดูกประจำทุก สองถึงห้า ปี และผู้ที่มีความเสี่ยง เช่น ผู้ที่รับประทานยาไทรอยด์เป็นเวลานาน รวมไปถึงผู้มีประวัติโรคประจำตัวที่ต้องใช้ยากดภูมิคุ้มกัน ผู้ที่รับประทานอาหารได้น้อย และไม่สามารถรับประทานอาหารจำพวกแคลเซียมได้ หรือมีภาวะขาดวิตามินดี ผู้ที่มีประวัติกระดูกหักง่ายมาก่อน หรือมีประวัติคนในครอบครัวมีภาวะกระดูกพรุน ผู้หญิงที่ประจำเดือนหมดก่อนอายุ สี่สิบห้า และป่วยเบาหวาน ควรหมั่นตรวจมวลกระดูกทุก หนึ่งถึงสอง ปีด้วยเช่นกัน สุดท้ายสำหรับผู้ที่ดูแลผู้สูงอายุไม่ควรให้ผู้สูงอายุรับประทานยาที่ทำให้เกิดอาการง่วงซึมก่อนการเดินไปมาหรือการเดินเข้าห้องน้ำ ประตูห้องน้ำควรเป็นการเปิดออกหรือแบบบานเลื่อนเพราะหากผู้สูงอายุหกล้มและนอนขวางบริเวณปากประตูคนภายนอกจะสามารถดึงประตูเปิดออกหรือเลื่อนเพื่อเข้าไปช่วยเหลือได้ทันเวลา และควรวางกุญแจห้องน้ำให้อยู่เป็นที่เป็นทางหาง่ายมองเห็นชัดเจนหากเกิดเหตุฉุกเฉินให้รีบโทรแจ้งหน่วยแพทย์ฉุกเฉินทันทีครับ